ยังมีที่ว่างให้สมัครชิมช้อปใช้ ลงทะเบียนวันละ หนึ่ง ล้านคน ไม่ได้แปลว่า สิบ วันจะ สิบ ล้าน ข้อมูลจากเพจกรมประชาสัมพันธ์ สี่จุดศูนย์ รายงานว่า สิบ ล้านคน นับจำนวนคนที่ตรวจสอบข้อมูลผ่าน และได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทเรียบร้อยแล้ว จากเงื่อนไขทางระบบกำหนดให้ประชาชนลงทะเบียนได้วันละ หนึ่ง ล้านคน ทางผู้ลงทะเบียนจะไม่ได้รับเงินณตอนนั้น แต่หากรัฐบาลจะตรวจสอบข้อมูลก่อน เป็นระยะเวลา สาม วันก่อนจะส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งผู้ลงทะเบียนผ่าน หรือไม่ผ่านการดำเนินการดังกล่าว โดยทางรัฐจะนับเฉพาะบุคคลที่มีคุณสมบัติผ่าน ได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ซึ่งขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนผ่านประมาณ เจ็ด ล้านคน ผลแสดงว่าอีก สาม ล้านคนยังมีสิทธิ์ลงทะเบียนได้ โดยสามารถลงทะเบียนได้ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ ส่วนสาเหตุที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ ผู้ลงทะเบียนอาจกรอกข้อมูลผิดพลาดในบางส่วน หรือเลือกจังหวัดที่ตรงกับทะเบียนบ้านของตนเอง ณัฐพงษ์ ปัญยศ ผู้สื่อข่าว Chiangmainews รายงาน